สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่อง ฟอโร่ เนาะนะคะอ่าตัวแรกนะคะก็จะเป็น ฟอโร่ นะคะตัวผู้นะคะตัวเมียเป็น Split ฟอโร่ ค่ะซึ่งเอาผสมกันนะคะลูกนะคะจะมีสิทธิ์ทั้งออกมาตาแดงและตาดำนะคะส่วนตัวตาดำนะคะจะเป็น Split ฟอโร่ ทั้งหมดค่ะสามารถเอาไปทำต่อได้เลยเนาะคู่ต่อไปนะคะก็จะเป็น ฟอโร่ บวก ฟอโร่ นะคะ ฟอโร่ กับ ฟอโร่ บวกกันนะคะร้อยประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คิดว่าน่าจะได้ตาแดงทั้งหมดนะคะเพราะว่าที่ทำมาส่วนมาก ฟอโร่ บวก ฟอโร่ นะคะจะได้ตาแดงเกือบทั้งหมดเลยนะไม่ไม่มีที่จะตาดำหลุดออกมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดใครคิดที่จะทำ ฟอโร่ ก็แนะนำให้ใช้ ฟอโร่ บวก ฟอโร่ นะคะผลผลิตจะแน่นอนกว่ากันค่ะตัวต่อไปนะคะเป็น Split บวก Split ค่ะที่ก๊อฟทำนะคะเพราะว่าก๊อฟอยากได้ไซส์เนาะเพราะว่า Split สองตัวนี้นะคะเป็นลูกครึ่งอังกฤษค่ะลูกที่ออกมานะคะมีสิทธิ์ทั้งตาแดงและตาดำได้นะคะแต่แล้วแต่ดวงคนเลี้ยงด้วยนะคะแต่คอกนี้นะคะก๊อฟได้ตาแดงทั้งหมดที่จริงมีหกฟองนะคะได้ตาแดงมาแล้วสี่นะคะแล้วก็ลุ้นอีกนะคะว่าอีกฟองนึงจะได้ตาแดงหรือเปล่านะคะตัวแรกเป็นตาดำนะบางครั้งนะคะอาจได้ตาดำมาเยอะก็ได้ค่ะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น ฟอโร่ นะคะบวก normal ค่ะลูกออกมานะคะก็จะตาดำทั้งหมดเลยนะคะแต่ทุกตัวจะสปิตตาแดงสามารถเอาไปทำ ฟอโร่ ต่อได้เลยค่ะใครที่ชอบ ฟอโร่ นะคะก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะ